สวัสดีครับ คนไข้ที่น่ารักของหมอทุกคนนะครับ สิ่งที่หมออยากให้รู้เกี่ยวกับขั้นตอนของการที่มาทำหน้าที่ PATRAWUT Clinic นะครับ อย่างแรกก็คือที่ PATRAWUT Clinic เนี่ยไม่มีเซลล์นะครับ เมื่อคนไข้มาถึงลงทะเบียนกรอกประวัติเรียบร้อยแล้วก็จะได้พบหมอทุกคนนะครับ สามารถพูดคุยกับหมอได้เลยว่าอยากทำอะไรนะครับ โดยไม่มีค่าปรึกษานะครับ อีกเรื่องที่สำคัญเลยนะครับก็คือหมอสามารถช่วยคนไข้นะครับคุมงบประมาณได้นะครับ คนไข้สามารถบอกหมอได้นะครับว่าตั้งงบประมาณไว้ที่เท่าไหร่นะครับ หมอจะช่วยวางแผนให้ครับว่าภายในงบประมาณนี้เราควรจะทำอะไรก่อนหลังดีนะครับ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ออกมาเนี่ยดูดีที่สุดแล้วก็ตรงใจคนไข้มากที่สุดครับ เมื่อเข้ามาพบหมอแล้วเนี่ยก็เล่าได้เลยนะครับว่าอยากทำสวยอะไรบ้าง อยากให้หน้าไปในทิศทางไหน หรือว่ามี reference อะไรนะครับก็ให้หมอดูได้นะครับ ออกแบบรูปหน้าให้ก็สามารถทำได้นะครับ คนไข้สามารถเล่าประสบการณ์ที่เคยไปทำมาเนี่ยไม่ว่าจะดีหรือแย่นะครับทำมาแล้วพังทำแล้วไม่เห็นผล หมอจะได้ช่วยวางแผนรักษากันครับว่าจุดไหนเราควรแก้ไขหรือจุดไหนไม่ควรแก้ไขนะครับ จุดไหนทำได้จุดไหนทำไม่ได้เนี่ยจะได้ไม่ต้องเสียเงินโดยใช้เหตุครับ อีกทั้งคนไข้สามารถบอกระยะเวลาที่ต้องใช้หน้ากับหมอได้นะครับ หมอจะได้ช่วยวางแผนให้ได้ถูกต้องนะครับ เพราะว่าหัตถการแต่ละอย่างเนี่ยใช้เวลาเห็นผลไม่เท่ากัน รวมถึงอาจจะมีอาการบวม อาการเขียวช้ำได้นะครับ ว่าจะไปเที่ยวไหนจะต้องไปงานไหน หรือจะต้องแต่งงานอะไรยังไง ก็บอกหมอได้ก่อนนะครับ สุดท้ายนะครับทางคลินิกเนี่ยมีการติดตามผลทุกเคสนะครับ เพื่อดูว่าผลลัพธ์ที่ทำไปเนี่ยดีหรือไม่ดี มีตรงไหนที่ต้องเติมต้องเสริมไหมนะครับ ซึ่งหมอก็จะ touch up ให้นะครับ และที่สำคัญนะครับ หมอขอย้ำว่าที่ PATRAWUT Clinic เนี่ยหมอดูแลคนไข้ทุกคนนะครับ และไม่ทิ้งคนไข้แน่นอนครับ